Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone
สวัสดีค่ะ พบกันเวลาเดิมนะคะ 5 โมงเย็นของทุกๆวันกับช่องเปิดกรุพระขายถูก นี่ก็จะเป็น EP ที่ 132 แล้วนะคะ ก่อนอื่นก็จะต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมแล้วก็มาอุดหนุนพระจากทางช่อง ถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจพระองค์ไหนก็อย่าลืมนะคะ ติดต่อได้ที่เบอร์โทร 082-754-7110 หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ 082-754-7110 ค่ะ อย่าลืมนะคะ สนใจองค์ไหนรีบโทรรีบทักเลยนะคะ ค่ะวันนี้ก็มีพระมาฝากกับทุกๆท่านมากมายเลยนะคะ จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปชมไปดูกันเลยค่ะ องค์แรกในวันนี้ก็จะเป็นเหรียญในหลวงร.9 ครบ 3 รอบ ปี 2506 สภาพดี น่าเก็บน่าสะสมนะคะ เดี๋ยวเรามาชมเหรียญชัดๆกันค่ะ สภาพดีนะคะ ที่สำคัญราคาเบาจากทางช่องค่ะ น่าใช้น่าเก็บนะคะ สำหรับเหรียญในหลวงร.9 ครบ 3 รอบ เดิมๆเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ 200 ค่ะ น่าใช้น่าเก็บนะคะ กับราคาเบาๆ 200 เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญวัดคูบอนปี 2515 กรุงเทพ เนื้อทองแดง หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีร่วมเสก พิธีใหญ่สภาพสวยมาก เดี๋ยวเรามาชมเหรียญชัดๆกันค่ะ พิธีใหญ่นะคะ น่าเก็บน่าสะสมค่ะ เหรียญสภาพดี สำหรับเหรียญวัดคูบอนปี 2515 สวยๆเดิมๆ เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ 200 ค่ะ น่าใช้น่าสะสมนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญกระไหลทองหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่รุ่นสหกรณ์ปี 2530 สภาพสวยมาก สวยเดิมนะคะ กระไหลทองเต็มค่ะ เดี๋ยวเรามาชมเหรียญชัดๆกันค่ะ สวยมากนะคะ กระไหลทองเต็มนะคะ สวยๆแบบนี้ก็น่าเก็บน่าสะสมนะคะ สำหรับเหรียญหลวงพ่อคูณสวยๆเดิมๆเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะน่าเก็บน่าสะสมนะคะสวยเดิมเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญปู่ทวดวัดช้างให้รุ่นทะเลซุงปี 2508 พิมพ์บัว6นิยมเนื้อทองแดงกระไหล่ทองสภาพสวยมาก สวยมากเลยนะคะเดี๋ยวเรามาชมเหรียญชัดๆกันค่ะ ค่ะสวยเดิมๆนะคะขึ้นชื่อว่าหลวงปู่ทวดนะคะน่าใช้น่าเก็บทุกรุ่นนะคะ เหรียญนี้ก็สวยน่าใช้น่าเก็บค่ะ ผิวสวยมากเลยนะคะค่ะสำหรับเหรียญหลวงปู่ทวดปี 08 นะคะสวยๆเดิมๆเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่250ค่ะน่าเก็บน่าสะสมนะคะสวยๆเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น กิ่งเล็กพระพุทธชินราชปี 2500 วัดพระศรีรัตนมหาธาตุจังหวัดพิษณุโลกเนื้ออัลปาก้าสภาพสวยมาก เดี๋ยวเรามาชมองค์พระชัดๆกันค่ะ สภาพสวยมากเลยนะคะ กระไหล่เต็มนะคะสำหรับองค์นี้ค่ะ สวยๆแบบนี้ก็น่าเก็บน่าสะสมนะคะที่สำคัญราคาเบาๆจากทางช่องค่ะค่ะสำหรับกิ่งเล็กพระพุทธชินราชสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นล็อกเก็ตหลวงพ่อปาน หลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงปลุกเสกสภาพสวยน่าบูชามากเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมองค์พระชัดๆกันค่ะ ค่ะสวยเดิมนะคะสำหรับองค์นี้น่าใช้นะคะ ด้านหลังก็สวยสมบูรณ์ค่ะ สำหรับล็อกเก็ตสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะสวยๆเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระปิดตาเนื้อชินตะกั่ววัดโคนอนกรุงเทพปี 2514 หลังตอกโค้ดหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีร่วมปลุกเสกสภาพสวยเดี๋ยวเรามาชมองค์พระชัดๆกันค่ะ สภาพสวยนะคะ สวยๆแบบนี้ก็น่าเก็บน่าสะสมนะคะด้านหลังก็จะมีโค้ดค่ะ สำหรับพระปิดตาวัดโคนอนสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะราคาเบาๆเลยนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปหล่อหนุมานพนมมือหลวงพ่อเพี้ยนวัดเกินกฐินจังหวัดลพบุรีเนื้อทองเหลืองตอกโค้ดใต้ฐานสภาพสวย สวยเดิมนะคะสำหรับองค์นี้เดี๋ยวเรามาชมชัดๆกันค่ะ ศิลปะสวยนะคะ น่าใช้น่าเก็บค่ะ จะใช้ก็ดีจะเก็บก็ดีนะคะ สำหรับรูปหล่อหนุมานพนมมือหลวงพ่อเพี้ยนสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะสวยเดิมค่ะศิลปะสวยมากเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นนารีพันหลักอุดผงเนื้อโลหะวัดโป่งเจริญจังหวัดเพชรบูรณ์เมตตาค้าขายดีน่าใช้มากเลยนะคะเดี๋ยวเรามาชมชัดๆกันค่ะ ค้าขายดีนะคะสำหรับนารีพันหลักนะคะ สวยเดิมค่ะ สวยนะคะสำหรับองค์นี้ สำหรับนารีพันหลักอุดผงโลหะวัดโป่งเจริญสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระพุทธชินราชรุ่นเสาห้าปี 2500 ตอกโค้ดใต้ฐานเนื้อทองผสมปลุกเสกพิธีใหญ่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุสวยเดิมนะคะสำหรับองค์นี้เดี๋ยวเรามาชมองค์พระชัดๆกันค่ะ พระสวยมากเลยนะคะ สวยๆแบบนี้ก็ น่าใช้น่าเก็บนะคะ สำหรับพระพุทธชินราชสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่400ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะสวยเดิมค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระกิ่งเนื้อนวโลหะหลวงปู่บุตรดาวัดกลางชูศรีเจริญสุขจังหวัดสิงห์บุรีก้นอุดเงินสภาพเดิมๆเดี๋ยวเรามาชมองค์พระชัดๆกันค่ะ เนื้อนวโลหะนะคะหลวงปู่บุตรดาค่ะ เก่ามากเลยนะคะ กิ่งดังอยู่นะคะ สภาพเดิมๆนะคะค่ะสำหรับพระกิ่งหลวงปู่บุตรดานะคะสภาพเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่300ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระกิ่งสาคโลเนื้อนวะโลหะ หลวงพ่อฉาบวัดศรีสาครจังหวัดสิงห์บุรีปี 2550 สภาพเดิมๆสวยเดิมค่ะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระชัดๆกันค่ะ สวยเดิมนะคะสำหรับกิ่งหลวงพ่อฉาบนะคะ วัดศรีสาครจังหวัดสิงห์บุรีค่ะ สวยนะคะสวยเดิมค่ะ สำหรับพระกิ่งหลวงพ่อฉาบสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่250ค่ะน่าใช้น่าเก็บน่าสะสมนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นแหวนหลวงปู่ดู่วัดสแกจังหวัดอยุธยาปี 2561 เนื้อทองเหลืองดูง่ายสภาพเดิมๆสภาพเดิมๆเลยนะคะเดี๋ยวเรามาชมแหวนชัดๆกันค่ะ สวยนะคะสำหรับองค์นี้ ไม่ได้ใช้เลยนะคะแหวนสวยแหวนเดิมเลยค่ะ สำหรับแหวนสวยๆหลวงปู่ดู่วัดสแกสวยๆวงนี้ก็จะอยู่ที่250ค่ะน่าใช้น่าสะสมนะคะสวยๆเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระรอดเนื้อผงรุ่นแรกหลวงพ่อมุมวัดปราสาทเยอจังหวัดศรีสะเกษปี 2517 สภาพสวยน่าเก็บน่าสะสมนะคะ สวยเดิมนะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระชัดๆกันค่ะ ถึงจะเป็นเนื้อผงนะคะแต่พระสวยมากเลยนะคะ เจ้าของเก่าคงเก็บไว้อย่างดีค่ะ สำหรับพระรอดหลวงพ่อมุมสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะน่าใช้น่าสะสมนะคะกับราคาเบาๆ200เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระผงกุวัดปากบางจังหวัดอยุธยาสภาพสวยหายากน่าเก็บน่าสะสมนะคะหายากนะคะสำหรับองค์นี้สภาพสวยเดิมเดี๋ยวเรามาชมองค์พระชัดๆกันค่ะ สภาพสวยนะคะ สวยๆแบบนี้ก็ น่าเก็บน่าสะสมนะคะ จะใช้จะเก็บได้หมดเลยค่ะ ค่ะสำหรับพระกุปากบางสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่300ค่ะน่าใช้น่าสะสมนะคะเก่ามากค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น พระผง ว่านพ่อท่านไกหรือหลวงปู่ทวดไกรุ่นแรกปี 2505 วัดลำพญาจังหวัดยะลาสภาพเดิมๆพิมพ์ใหญ่หายากน่าเก็บน่าสะสมนะคะ ค่อนข้างที่จะหายากนะคะสำหรับองค์นี้เดี๋ยวเรามาชมองค์พระชัดๆกันค่ะ สภาพก็เดิมๆนะคะหายากนะคะ หายากแบบนี้ถ้าเจอก็น่าเก็บน่าสะสมนะคะ สำหรับพระผงว่านพ่อท่านไกเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่600ค่ะหายากนะคะน่าเก็บน่าสะสมนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระพุทธเนื้อดินพิมพ์หลวงพ่อปานขี่คุดเจาะรูด้านล่างหลังเรียบไม่ทราบวัดสร้างสภาพสมบูรณ์นะคะ ไม่ทราบปีสร้างนะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระชัดๆกันค่ะ เก่ามากเลยนะคะแต่เสียดายไม่ทราบปีสร้างนะคะถ้าท่านใดทราบก็จัดไปเลยนะคะกับราคาเบาๆจากทางช่องค่ะ เก่ามากค่ะ ค่ะสำหรับพระพุทธขี่ครุฑนะคะเก่าๆเดิมๆไม่ทราบปีสร้างองค์นี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะน่าเก็บน่าสะสมนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะหลังยันนะเศรษฐีรุ่นสร้างเขื่อนปี 2539 สภาพสวยสวยเดิมนะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระชัดๆกันค่ะ สวยมากเลยนะคะสวยๆแบบนี้ก็น่าเก็บน่าสะสมนะคะ สำหรับพระปิดตาสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะราคาเบาๆเลยนะคะน่าเก็บน่าสะสมเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระผงแจกทานหลวงพ่อรวยวัดตะโกจังหวัดอยุธยาปี 2544 สภาพสวย น่าเก็บน่าสะสมนะคะสวยเดิมค่ะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระชัดๆกันค่ะ พระผงนะคะแต่ก็สวยเดิมนะคะสวยมากค่ะสวยๆแบบนี้ก็น่าเก็บน่าสะสมนะคะเก็บไว้ใช้เก็บไว้โชว์ดีหมดเลยค่ะ สำหรับพระเนื้อผงหลวงพ่อรวยสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะน่าเก็บน่าสะสมนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านพิมพ์กักไม้ขีดอาจารย์นอง วัดทรายขาวจังหวัดปัตตานีปี 2536 สภาพเดิมๆน่าสะสมมากเลยนะคะ สภาพเดิมนะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระชัดๆกันค่ะ น่าใช้น่าเก็บนะคะ พิมพ์แปลกไม่ค่อยจะเจอค่ะ สำหรับหลวงปู่ทวดเนื้อว่านพิมพ์กักไม่ขีดนะคะสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่550ค่ะหายากไม่ค่อยจะเจอนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญทองแดงหลวงพ่อคูณที่ระลึกครบ30ปี14ตุลาคม วันประชาธิปไตยพร้อมตลับสภาพสวย น่าเก็บน่าสะสมนะคะสวยเดิมค่ะเดี๋ยวเรามาชมเหรียญชัดๆกันค่ะ สภาพสวยนะคะอยู่ในตลับนะคะพระเดิมๆค่ะ แบบนี้ก็น่าเก็บน่าสะสมนะคะ สวยค่ะ สำหรับเหรียญหลวงพ่อคูณสวยๆเดิมๆเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะกับราคาเบาๆ200เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะแล้วนี่ก็จะเป็นชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะชิ้นสุดท้ายในวันนี้ก็จะเป็นพระผงของขวัญหลวงปู่ทวดวัดห้วยมงคล พิมพ์พระรอดใหญ่สภาพสวยกล่องเดิมๆสวยมากเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ เป็นเนื้อว่านนะคะ พระผงของขวัญพิมพ์ใหญ่หลวงปู่ทวด สวยๆแบบนี้ก็น่าเก็บน่าสะสมนะคะขึ้นชื่อว่าหลวงปู่ทวดน่าใช้น่าเก็บทุกรุ่นเลยค่ะ สวยมากเลยนะคะ ค่ะสำหรับพระผงของขวัญหลวงปู่ทวดวัดห้วยมงคลสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะพร้อมกล่องเดิมเลยนะคะค่ะแล้วนี่ก็จะเป็นชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจพระองค์ไหนก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร 082-754-7110 หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ 082-754-7110 ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องแล้วเราจะไปเปิดกุพระร่วมกันขอบคุณมากค่ะ
Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not.